ก็สวัสดีครับสมาชิกยุกงทุกท่านนะครับผม เรามาพบกับคลิปนี้เป็นคลิปของวันเสาร์ที่ห้านะครับผมตอนนี้เวลา ห้าโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับผม ก็มาดูเลยนะครับผม ไล่เลือกเลยนะครับ รอบสี่ทุ่มนะครับเป็นอังกฤษนะครับผมอังกฤษลีกทูนะครับผมระหว่างคาไลเจอกับแมนฟิลด์นะครับ ผมมองไปที่แมนฟิลด์เลยนะครับที่ชนะราคาต่อที่ปอปอ เป็นรอบ สี่ทุ่มนะครับผม ก็เป็นสกอตแลนด์ลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับผมก็ระหว่างดันดียูไนเต็ดนะครับเจอกับ แพทริก ทิชเช่นนะครับผมก็ดันดียูไนเต็ด ก็ ฝาบ้านกับความเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งครบลูกนะครับผมมองไปเลยที่ดันดีนะครับ ก็ รอบสี่ทุ่มสิบห้านาทีครับเป็นลาลิกาสเปนระหว่างอาราอาราเบสนะครับผมเจอกับ บาเลนเซียนะครับผมบาเลนเซียเป็นต่ออยู่ที่ปอปอนะครับเลือกบาเลนเซียไปเลย ก็ อ่ะ รอบ ตีสองสี่สิบห้านะครับเป็นลาลิกาสเปนนะครับระหว่างฮูฮูเอสกาเจอกับเรเบติสนะครับผม ก็ เรเบติสก็ไปยืนกับความเป็นต่ออยู่ที่ปอปอนะครับมองเลยเรเบติสนะครับผม ก็ทั้งหมดสี่คู่นะครับผม ก็ สำหรับ ค่ำคืนนี้ชอบดันดียูไนเต็ดนะครับผม ที่ชนะราคาต่อที่ ครึ่งคมลูกนะครับผม ว่าดูแล้ว มีสกอร์ด้วยนะครับ ถ้าทันถ้าทันก็ <coughs> โทษครับถ้าทันก็สูงแรกแล้วก็สูงเต็มไปด้วยเลยนะครับ นะ ก็ ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการ หาฟุตบอลที่น่าสนใจในครั้งหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ